พามาดูลานหินปุ่มซึ่งเป็นลักษณะทางธรณีวิทยาทางธรรมชาติของน้ำตกอาปาบ่านะคะซึ่งตอนนี้คือยังไม่ทันมีน้ำตกเดี๋ยวดิฉันจะพาดูค่ะ ดูสภาพน้ำที่มันไหลออกจากหินนะคะไหลออกจากซอกหินนะคะนี่คือหินล้วนๆค่ะ นี่เลยไม่รู้ว่าไหลมาจากไหนนะคะไหลออกจากซอกหินมาแบบนี้เลยจ้าหินก็สวยมากค่ะเพื่อนๆดูนี่เลยเป็นลานหินทั้งหมดเลยนะคะ บรรยากาศท่ามกลางป่าไม้เขียวชอุ่มนะคะแต่เป็นลานหินจ้าดูสภาพเป็นร่องเป็นหลุมนะคะเป็นร่องเป็นหลุมนี้ก็คือ อ่าน้ำนะคะที่ไหลกัดเซาะ ตามโขดหินมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะจ๊ะเพื่อนๆดูโน่นเลยเป็นหลุม เป็นบ่อ นี่คือหินก้อนแข็งๆนะคะภาพใต้ ใต้ท้องของน้ำตกนะคะซึ่งมันไม่มีน้ำตกจ้าตอนนี้ นะคะเพื่อนๆดูนี่เลยค่ะ หินเป็นปุ่มอย่างใหญ่อย่างสวยเลยนะคะ เป็นหลุมแบบนี้เลย นี่ค่ะหลุมตัวนี้ก็เกิดจากน้ำเซาะไหล นะคะแล้วก็ขังเป็นหลุมแบบนี้เลย นี่คือสภาพโดยทั่วไปของ ลานหินจ้า สวยงามมากนะคะนี่คืออ่าลานนี้นะคะถ้าในฤดูฝนจะมีน้ำที่ตกมานะคะน้ำจะไหลมาตรงนี้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็สวยด้วยณตอนนี้ก็ดูสภาพทางธรณีวิทยาโดยทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยจริงๆค่ะ ดู นี่เลยค่ะ ดูค่ะสวยไหมคะ ว้าว สวยงามจริงๆอันนี้คือขึ้นมาที่สูงแล้วค่ะเพื่อนๆคะดูค่ะ ว้าวเลิศหรู บรรยากาศดีมากเลยค่ะดูเป็นลานหินนี่คือนี่คือส่วนที่อยู่ข้างบนนะคะ น้ำก็จะใสไหลมาแบบนี้เลยจ้า ว้าว นี่เลย ดูค่ะเป็นหลุมเนี่ยหลุมนี่ดูสิคะเหมือนน้ำสร้างน้ำบ่อเราเลย เนี่ยค่ะ เป็นหลุมเป็นบ่อน้อยๆไปแบบนี้นะคะ ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนี่ยค่ะแต่ก็สภาพหินก็คือนี่เห็นไหมคะน้ำมันจะไหลอยู่ใต้พื้นหินแบบนี้ฟังเสียงน้ำไหลลงใต้พื้นหินนะคะ โอ้โหเลิศมากค่ะสวยมากเลยสวยงาม นะคะ ว้าธรรมชาติ สวยงามจริงๆจ้า ดูค่ะ ดิฉันจะเอาให้ดู มันก็จะมีบางส่วนบางตอน นะคะ อันนี้คือโดยธรรมชาติโดยทั่วไปค่ะ เพื่อนๆสวยไหมคะท่ามกลาง ความเขียวชอุ่มของพุ่มไม้จ้า บรรยากาศดีค่ะ ธรรมชาติสวยงามนะคะ ร่มรื่นมากเลยตรงนี้นะคะ เป็นลานหินที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติซึ่งหาดูได้ยากนะคะ ในสมัยนี้มันต้องอยู่ในป่าในเขานี่คือแวดล้อมท่ามกลาง อ่าความเขียวชอุ่มนะคะ ตรงที่ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าฤดูฝนหรือฝนตกมาน้ำนี่จะท่วมเต็มลานนี้เลยไหลลงสู่ข้างล่าง สวยงามมากที่นี่นะคะปลาบ่าภูเรือจังหวัดเลยค่ะ